คำว่าให้อภัยไม่มีในพจนานุกรมของชายคนนี้ คาร์ล อีริกสันใช้เวลาครึ่งศตวรรษเฝ้ารอวันชำระแค้น ย้อนกลับไปยุค ห้าสิบ นอร์แมน จอห์นสัน คือดาวเด่นโรงเรียน ส่วนคาร์ลเป็นแค่เด็กเก็บของ คืนหนึ่งในห้องล็อกเกอร์ นอร์แมนแกล้งเอาสายรัดเป้าครอบหัวคาร์ลต่อหน้าทุกคน สำหรับคนอื่นมันคือเรื่องล้อเล่น แต่สำหรับคาร์ลมันคือแผลเป็นที่กรีดลึกลงในจิตใต้สำนึก เขาเก็บความอับอายนั้นไว้เงียบๆตลอด ห้าสิบ ปี ขณะที่นอร์แมนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มกราคม สองพันสิบสอง คาร์ลในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ขับรถไปที่บ้านอดีตเพื่อนเก่า กดกริ่ง และเมื่อประตูเปิดออก สองนัดเพื่อลบฝันร้ายเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน คำสารภาพของเขาทำเอาศาลสะเทือนใจ ผมยิงเขาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน มันสั่งผมจากจิตใต้สำนึก สุดท้ายเขาจบชีวิตในคุก เรื่องเล่นสนุกของคนหนึ่ง อาจสร้างปีศาจให้อีกคนหนึ่ง อย่าสร้างศัตรูถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาจำแม่นแค่ไหน แล้วคุณล่ะ มีใครที่คุณไม่เคยลืมสิ่งที่เขาทำบ้างไหม คอมเมนต์บอกหน่อย